วันนี้เราจะกำจัดเนื้ออูฐอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โดยการเราจะแกงค่ะ วันนี้เราจะแกงอะไรดีอะ แกงฮังเลดีกว่ามั้ง พอดีมีเครื่องแกงฮังเลอยู่ค่ะ ก็จะแกงฮังเล ที่ว่าจะกำจัดเนื้อนี่ก็เพราะว่าได้เนื้ออูฐเนี่ยมาเยอะมาก ประมาณสัก 15 กิโล 16 กิโลนั่นแหละค่ะ ลูกสาวคุณลุงเขาเอามาให้วันก่อนโน้น เพราะว่าที่บ้านเขาเชือดก็เลยเอามาแบ่งๆกันเขาว่า แล้วอีกสักอาทิตย์กว่าๆนี่ ทางนี้เขาก็จะเชือดแกะกันแล้วนะคะ ทางบ้านเราทางเมืองไทยส่วนมากจะเป็นเนื้อวัว แต่ทางนี้ส่วนมากเลยจะเป็นเนื้อแกะที่เขาเชือดกัน เพราะว่ามันเขาเรียกว่ากุรบันนะ มันเป็นตามหลักศาสนาอิสลามเขาจะมีการเชือดกัน นี่แหละค่ะ เราก็เลยอยากจะเคลียร์ตู้แช่บ้าง เคลียร์ไม่หมดหรอกค่ะ เพราะว่าจะกินเนื้อทุกวันมันก็ไม่ไหว แต่ว่าก็ให้มันเบาบางบ้างเผื่อเดี๋ยวจะได้มีที่ใส่ เพราะว่าที่บ้านเราเชือด 3 ตัว เอาแจกกันเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเป็นขาเป็นหัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้กล้าเอาให้ใคร ก็เลยต้องเก็บแช่แข็งเอาไว้ ก็กินกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหัวทั้งขาสี่ขาทั้งเครื่องในไส้พุงอะไรเขาก็ไม่ได้เอาให้คนอื่นเนาะ แต่ตัวเนื้อส่วนเนื้อขาหน้าขาหลัง ซี่โครงอะไรกระดูกสันหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งๆให้คนอื่น ให้คนที่เขาบ้านที่เขาไม่เชือดก็อันนั้นแหละเอาไปแบ่งกัน มาพูดถึงแกงฮังเลของเราค่ะ พอดีมีน้ำพริกแกงฮังเลก็จะทำนี่แหละค่ะ แกงฮังเลก็คล้ายๆแกงมัสมั่นแต่ว่าอันนี้ไม่มีกะทินะคะ เราก็เลยหั่นเอามันแข็งๆของอูฐนั่นแหละค่ะใส่ลงไปผัดก่อน แล้วเราก็ใช้เครื่องแกงฮังเลลงไปผัด ผัดเสร็จแล้วเราก็ตุ๋นเอาไว้นั่นแหละค่ะ ใช้หม้อแรงดันนั่นแหละสะดวกดีค่ะ แกงเสร็จแล้วเราเสียใจตรงที่ว่าตอนที่เราใส่เครื่องนี้ก็คือมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลทรายแดงอะนะ แล้วก็ใส่หัวหอม ก็คือหัวหอมแขกนั่นแหละค่ะ หั่นยาวๆ ผอมๆหน่อยก็ใส่ลงไปพร้อมทั้งขิงค่ะ ขิงนี่ก็หั่นยาวๆเหมือนกันค่ะ ใส่รวมทั้งถั่วดินคั่วค่ะ ถั่วดินก็คือถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงคั่วก็ใส่ลงไปด้วย ที่ว่าเสียใจก็คือตอนที่เราใส่เครื่องเนี่ย เราลืมกดถ่ายค่ะ สำเร็จไปแล้วถึงจะได้ออกมาว่าไม่ได้ถ่าย นี่ค่ะ เนื้ออูฐเขาจะมีตรงที่เป็นเหมือนคล้ายๆ3ชั้นน่ะ อร่อยมากค่ะ มีมันแทรกอยู่ในเนื้อ แล้วก็มีเหมือนกระดูกอ่อนบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แกงฮังเลเที่ยวนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย ใส่แค่ซุปก้อนของเราลงไป2ก้อน แล้วก็ใส่เครื่องอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ใส่เกลือก็แค่นั้นเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสอะไรเพิ่มเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ข้าวตราฉัตรเนี่ย อย่าได้ไปซื้อมากินเลยค่ะ มันอร่อย อร่อยจนไปเติมค่ะ โห อ้วนแน่นอน เนี่ย อุตส่าห์ว่าอดมื้ออิ่มมื้อมาหลายวัน ยังจะมาตกม้าตายตรงที่ข้าวตราฉัตรนี่แหละ ปกติจะไม่ค่อยซื้อข้าวที่มันอร่อยอร่อยมากินหรอกค่ะ แล้วยิ่งแกงฮังเลของเราเนี่ยนะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสีไม่เหมือนกันคนละจาน เพราะว่าอีกวันหนึ่งเราก็กิน แล้วเราเอาถ่ายแล้วก็เราเอามารวมกันนี่แหละค่ะ สีก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่ามันจะนัวขึ้น จะอร่อยขึ้นมากๆเลยค่ะ คือมันเข้ากันเข้ากัน แล้วก็ถั่วลิสงเนี่ยนะ ถั่วลิสงคั่วที่เราเอาใส่ลงไปอ่ะ มันก็กรุบๆ โอ้ย อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันบ้างล่ะ